กุญแจสู่ความสำเร็จของการลดน้ำหนักข้อที่ 4 ออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ เฮ้ย มนุษย์เราเนี่ยนะคือสิ่งมีชีวิต เอาง่ายๆมนุษย์เราก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งแหละนะ สัตว์ทุกชนิดอะมันก็ต้องเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณดูสัตว์ที่เคลื่อนไหวน้อย ฮิปโป <laughs> ถ้าคุณเคลื่อนไหวน้อยคุณเหมือนฮิปโปเอาไหม อย่าทำอย่างนั้น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณก็ต้องเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ ต้องออกกำลังกายไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นฮิปโป เพื่อให้ตัวเองมีหุ่นที่ดี เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง โอเคไหมการออกกำลังกายมีหลายรูปแบบ ออกกำลังกายสลายไขมัน ออกกำลังกายเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อ ออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงของหัวใจและปอด สิ่งเหล่านี้คุณเลือกรับข้อมูลได้ แต่สิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาคือ ถ้าคุณมีวัตถุประสงค์ในการลดน้ำหนัก ให้เน้นเรื่องของการออกกำลังกายสลายไขมัน ไม่ใช่ไปเน้นเรื่อง cardio ไปเน้นเรื่อง weight training เพื่อไปสร้างกล้ามเนื้อ ไม่ใช่ อันนั้นคือสำหรับคนที่เขามีวัตถุประสงค์อื่นๆ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักคือการเอาไขมันสะสมออกจากร่างกาย เราจะต้องเปลี่ยนไขมันสะสมมาเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่ถูกต้องสำหรับการลดน้ำหนัก ผมเน้นนะสำหรับการลดน้ำหนัก คือ fat burning exercise หรือการออกกำลังกายสลายไขมันนั่นเอง